สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้มากับ Pick a Card ค่ะ มาส่งพลังงานให้กับทุกๆคนนะคะ กับสามภาพให้เลือกนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะ เรามาดูกันสิว่าใครกันนะคะ ทั้งรักทั้งหลงคุณสุดหัวใจ แต่ไม่เคยบอกคุณเลยนะคะ ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดภาพใดเลือกภาพนั้น เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนค่ะ ใครเลือกได้แล้วไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูว่าใครทั้งรักทั้งหลงคุณนะคะ แต่ไม่กล้าบอกคุณนะคะ ขอพลังงานคนกองที่หนึ่ง ใครกันนะ ทั้งรักทั้งหลงคุณ แต่ไม่กล้าบอกคุณค่ะ สามดาบ สองดาบ ใครทั้งรักทั้งหลงคุณแต่ไม่กล้าบอกคุณคะ คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ เคยเจ็บปวดในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ เคยเสียใจในความรักมาก่อน เจ็บปวดหนักมากๆนะคะ และ เอ่อ เป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ จะใช้อะไรจะทำอะไรจะพูดอะไรต้องตัดสินใจ มีความเป็นเด็ก มีความมุ่งมั่นนะคะ เหมือน เหมือนเขามีพลังมี passion มีความกระตือรือร้นนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดูจริงจัง แต่มีความเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมานะคะ อาจจะ เขาหรือคุณและเขาอาจจะเคย เอ่อ เขาเรียกว่ามีเรื่องราวมีปัญหามีประเด็นมี toxic กันกับคนนี้ก็ได้นะคะ อาจจะแบบรู้จักกันในฐานสถานะเพื่อนนะคะ แล้วก็มีประเด็นมี toxic กันนะคะ หรือคนคนนี้คุณและเขาอาจจะ เขาเรียกว่าเพิ่งคุยคุยกันนะคะ เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานนะคะ และคนนี้เป็นคนที่ดูชอบออกเดินทาง ชอบเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่อยู่กับธรรมชาติชอบธรรมชาติด้วยนะคะ เป็นคนที่มีอดีตเจ็บปวดเสียใจมาก่อน แล้วก็ดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ดูเป็นคนที่ดูเก็บตัวดูในบางครั้งนะคะ มีเรื่องของการเก็บตัวของตัวเอง หรือว่าเคยพูดกับคุณว่าเป็นเพื่อนแต่อาจจะแสดงออกมากเกินกว่าเพื่อนนะคะ อะไรแบบนั้นนะ คนกองที่หนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ก็ดูเป็นพลังงานเหมือนกับว่าอาจจะเพิ่งคุยคุยกันรู้จักกัน แต่อาจจะได้เจอกันแล้ว บางท่านอาจยังไม่ได้เจอกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็แบบทั้งอดีตที่ผ่านมาเคยเสียใจ แล้วก็สิ่งที่ที่เจอกับคุณมันก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆ อยากที่จะไปต่อ แต่ก็อยากที่จะแบบว่าลองศึกษาเป็นเพื่อนดูก่อน หรือว่าความเป็นเพื่อนนั้นกลายเป็นว่า มี toxic มี มี toxic มีประเด็นกันก่อน ทำให้ ต่างคนต่าง คือเขาเรียกว่ามีมีความคิดถึงหรือมีความแบบ มีความหวังที่จะได้เจอหรือว่าได้พัฒนากันต่อหรือว่าอยากให้ความสัมพันธ์มัน มันไม่อยากทิ้งห่างไปอยากให้ยังคงเป็นเพื่อนหรือความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแบบนี้นะคะคนกองที่หนึ่งนะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่สองนะคะภาพที่สองนะคะเรามาดูพลังงานคนกองที่สองใครทั้งรักทั้งทั้งรักทั้งหลงคุณนะคะ สุดหัวใจเลยนะคะแต่ไม่เคยบอกคุณเลยนะคะ ไม่เคยบอกรักไม่เคยบอกอะไรเรามาดูกันนะคะ ใครทั้งรักทั้งหลงคุณสุดหัวใจคะคนกองที่สอง สี่ดาบ ห้าเหรียญนะคะ คนคนนี้คุณกับเขา อู้ คุณกับเขาอาจจะต่างคนต่างนิ่งกันไป นะคะหรือว่าทิ้งระยะห่างกันไป หรือคนคนนี้เขา อยู่ไกลจากคุณนะคะคนไกลคนแดนไกลคนที่มาจากประเทศยุโรปที่มีหิมะก็ได้นะคะหรือว่า คนนี้เคยผ่านอุปสรรคเรื่องราวความเจ็บปวดเสียใจรักสามเศร้ามาก่อนนะคะหรือเป็นคนที่คุณและเขามีอุปสรรคในความสัมพันธ์กันนะคะอยู่ไกลกันหรืออุปสรรคหรือเป็น toxic กัน หรือมีเรื่องที่ทำให้เจ็บปวดเสียใจกันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะเหมือนคุณกับเขาอาจจะคิดว่าต่างคนต่าง เอ่อเล่นเกมกันหรือว่าอะไรกันแบบนี้ก็ได้นะคะเหมือนต่างคนต่างนิ่งกันไปไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วนะเป็นปีหรือปีกว่าแล้วนะคะ ทำให้มันเป็นพลังงานของ การ ความรู้สึกแห่งการรอคอยอยู่อะค่ะรอคอยคุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะมีอะไรที่คนหนึ่งตามมากเกินไปเข้าหามากเกินไปอีกฝ่ายหนึ่งเอ่อพอมีใครเข้าหาก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ ก็ก็ห่างออกไปนะคะเหมือนกับมีประเด็นมี toxic อะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่งกันและกันทำให้คนคนนี้เขายังรู้สึกถึงการรอคอยนะคะหรือยังคงตามยังคงส่องอยู่นั่นเองนะคะทำให้ความรู้สึกที่มีความผูกพันที่มีหรืออารมณ์ที่รักแล้วก็เอ่อ รักแล้วก็หลงทำให้มันเป็นบางอย่างอุปสรรคในใจที่ยังติดอยู่นะคะติดอยู่ใน ในอุปสรรคนั้นเวลาที่คิดถึงมันก็มีความรู้สึกเสียใจหรือว่าความวิตกกังวลแล้วก็ความเจ็บปวดอยู่ในความสัมพันธ์นะคะอาจจะ เขาอาจจะเคยทำให้คุณร้องไห้เจ็บปวดหรือว่าเสียใจนะคะทำให้คุณหวั่นไหวหวาดระแวงบางอย่างนะคะทำให้ต่างคนต่างห่างนิ่งกันไปไม่ได้คุยกันแล้วหรือว่าแค่ keep in touch กันหรือบางท่านบล็อกกันเลยทีเดียวนะคะพลังงานคนกล่องที่สองขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกภาพที่สามกองที่สามนะคะเรามาดูว่า ใครกันนะคะ ทั้งรักทั้งหลงคนกองที่สาม แต่ไม่เคยบอกคุณเลยนะคะ ใครทั้งรักทั้งหลงคนกองที่สามคะ ใครกันนะ สองดาบค่ะ สามไม้เท้า เป็นคนที่คุณและเขา คุณอาจจะตัดจบมา หรือคุณไม่แน่ใจความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ อาจจะเกิดความไม่แน่ใจกันเกิดขึ้น คือต่าง คิดเยอะนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณและเขาต่างคิดเยอะคิดมาก ต่างยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่ มันจะไปต่อไหมอะไรยังไงนะคะ ดู ดูคุณและเขามีความไกลกัน ดูคุณและเขามีความ เอ่ออยู่ไกลอยู่ห่างกัน หรือมีอะไรที่มันคุณอาจจะ อารมณ์ฉุนเฉียวร้อนรนตัดจบออกมานะคะ หรือว่าด้วย อุปสรรคบางอย่างนะคะ มันมีเรื่องของการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มันมีเรื่องของการเคยคุยในเรื่องของอนาคตกันแพลนๆคร่าวๆนะคะ ว่าจะจะมาแต่ก็ยังไม่ได้มา หรือจะเจอเหมือนก็ยังไม่ได้เจอนะคะ อารมณ์แบบนั้น เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ดู friendly นะคะ ดูเซ็กซี่นะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่เก่ง แล้วก็มีความสามารถเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เป็นคน เอ่อ เป็น เป็นคนเขาเรียกว่ามีเพื่อนฝูงมีสังคมนะคะ แบบนี้ เป็นระดับผู้นำก็ได้ เป็นนักธุรกิจก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานเก่งก็ได้นะคะ มีเรื่องของอารมณ์บางอย่างความใจร้อนเกิดขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณและเขาเคย เขาเรียกว่าเคยนัดมาเจอกัน อยากที่จะเจออาจจะยังไม่เจอนะคะ บางท่านอาจจะคุยคุยอยู่ บางท่านอาจจะมีเคยมีเดทกันแล้วเจอกันแล้วนะคะ แล้วก็ด้วยความห่างไกลด้วยอะไรบางอย่างที่ที่ที่รู้สึกว่ายังคง เหมือนกับว่าคุยกันแล้วไม่ลงตัวหรือว่าอาจจะอยู่ในช่วงดูๆนะคะ กันอยู่นั่นเองนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ของเขาหรือเธอคนนั้นก็เป็นคนที่มีความ นักเลงเหมือนกันนะคะ กล้าใจใจคือไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ในการที่ได้พบเจอกับคุณครั้งนี้ เป็นคนที่ฉลาดเฉลียวมีความรู้มีความสามารถเก่งนะคะ มีความใจร้อนมีเรื่องของพลังแห่งไฟ มีความเก่งมีความเป็นผู้นำนะคะ คนกองที่สามนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่หน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ